ข่าวลูกทุ่งสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิตผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบหมดคราบมัน รายการข่าวลูกทุ่งเกิดขึ้นมาจากความผูกพันที่เดชาธรสุวินิจิตน้องช้างของพี่ๆพี่ช้างของน้องๆมีกับวงการลูกทุ่งนับตั้งแต่ก้าวแรกได้รับความเอ็นดูจากเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการลูกทุ่งมาโดยตลอดจึงทำให้ตั้งใจว่าจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับวงการลูกทุ่งเพื่อประโยชน์ต่อพี่น้องในวงการลูกทุ่งให้มากที่สุดรายการข่าวลูกทุ่งจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ในความตั้งใจมาโดยตลอดเพราะหวังจะเป็นหนึ่งช่องทางที่ให้พี่น้องชาวลูกทุ่งได้มีพื้นที่ในการนำเสนอข่าวในแง่มุมของคนลูกทุ่ง และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับโอกาสจากสถานีสปริงนิวส์รายการข่าวลูกทุ่งจึงได้ถือกำเนิดขึ้น สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นวันแรกที่ได้ประกาศตัวอย่างเป็นทางการต่อพี่น้องชาวลูกทุ่งถึงการถือกำเนิดของรายการข่าวลูกทุ่งอย่างเป็นทางการซึ่งในวันนั้นเป็นวันที่ศิลปินและผู้บริหารมาร่วมแสดงความยินดีอย่างท่วมท้นนับเป็นอีกหนึ่งประวัติการณ์ที่ชาวลูกทุ่งมารวมกันโดยมิได้มีการแบ่งแยกค่ายแสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในวงการลูกทุ่ง หนึ่ง ตุลาคมรายการข่าวลูกทุ่งออกอากาศเป็นวันแรกและจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครบหนึ่งปีเต็มที่พี่น้องในวงการลูกทุ่งถือเสมือนว่าข่าวลูกทุ่งเป็นบ้านอีกหนึ่งหลัง
อย่างที่เราบอกไปนะครับว่าขอให้ที่นี่เป็นบ้านของคนลูกทุ่ง และวันนี้ครับผู้สร้างบ้านหลังนี้อยู่กับเราที่นี่แล้วครับพี่ช้างเดชาธรสุวินิจิตและพิธีกรคู่ขวัญของผมครับคุณสุภวรรณคำบุตรสวัสดีครั
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
บ
สวัสดีครับ
ะ
โอ้โหวันนี้หนึ่งปีผ่านไปด้วยความรวดเร็วตั้งแต่คนนั้นยังไม่ท้องแล้วตอนนี้ทำไม
ฮะ
หนึ่งปีผ่านมา
เปล่งปลั่งเลยค่ะวันนี้เออ
เป็นปั่นเลยนะวันนี้ต้องเชื้อเชิญมานิดนึงจริงๆแล้วคุณหมอให้หยุดงานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่วันนี้ครบรอบโอกาสพิเศษหนึ่งปีของข่าวลูกทุ่ง
ครับผม
นะครับอย่างที่เมื่อกี้ วี ที อาร์ บอกไปนะครับพี่ช้างมีเจตนาว่าอยากให้ที่เนี่ยเป็นเหมือนบ้านที่จะให้คนลูกทุ่งเนี่ยเดินเข้ามา
ครับ
นะครับแล้วก็นำเสนอเรื่องราวความเคลื่อนไหวของตัวเองต้องถามพี่ช้างกับว่าข่าวลูกทุ่งเนี่ยกำเนิดขึ้นมาเนี่ยด้วยความคิดจากพี่ช้างยังไงครับ
คือจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยอยู่ในแวดวงลูกทุ่งนะครับในหลายๆส่วนบางทีเราก็ทำรายการวิทยุบางทีเราก็ทำพวกเกี่ยวกับพวกคอนเสิร์ตหรืออะไรก็ตามนะครับสิ่งที่เราจะเห็นอยู่ตลอดก็คือว่า
ครับ
วงการลูกทุ่งเนี่ยสื่อที่จะใช้ในการสื่อประชาสัมพันธ์หรือที่จะบอกกับคนคนลูกทุ่งทั้งประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่ที่ยากเพราะสื่อค่อนข้างมีจำกัด
ครับ
นะครับโดยเฉพาะวงการทีวี
อืม ครับ
นะครับก็มีมีความคิดอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งยังไม่มีโอกาสได้ทำสักครั้งหนึ่งก็จนกระทั่งได้เจอผู้บริหารของทาง Spring News นี่แหละแล้วก็ได้พูดคุยมีความคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมีพื้นที่สำหรับ เพลงลูกทุ่งหรือวงการลูกทุ่งบ้าง
ครับ
นะครับพอความเห็นมันตรงกันก็ก็คลิกไอเดียมันก็เกิดนะครับก็เกิดรายการนี้ขึ้นทันทีเรียกว่าเกิดกันแป๊บเดียวคุยกันไม่กี่คำ
อืม นี่ นะครับ
ครับ
อ๋อนะครับภาพที่เราได้ชมกันไปในช่วงต้นรายการเป็นภาพจากเมื่อวันที่สิบเอ็ดเดือนกันยายนเมื่อปีที่แล้ว
ใช่ครับ
นะฮะหนึ่งปีเลยนะครับพี่ช้างยังจำบรรยากาศในวันนั้นได้ไหมฮะที่บอกโอ้โหคนในวงการมาเอาเป็นว่าผู้บริหารระดับสูงของค่ายเพลงยักษ์ใหญ่เนี่ยก็มารวมตัวกันหลายค่ายมาก
ใช่ครับ
ครับ
ครับจำได้เลยบรรยากาศวันนั้นเนี่ยคือคือตอนที่เราจะเริ่มทำรายการนี้เกิดขึ้นเนี่ยต้องยอมรับว่าเราก็มีความตื่นเต้นนะ
ฮะ ฮะ
ว่าสิ่งที่เรากำลังคิดเนี่ยมันถูกหรือเปล่า
อืม
นะครับผมจำได้ว่าตอนที่เราจะเริ่มเนี่ยผมก็ไปเรียนเชิญ ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการ
ครับ
ว่าไปไปแจ้งให้ทราบว่าผมอยากทำแบบนี้
เออแล้วผู้ใหญ่ว่ายังไงฮะตอนพอไปแจ้ง
ทุกคนก็ก็พอหลังจากที่ฟังความคิดเราเนี่ยทุกคนก็ให้การสนับสนุนบอกเห็นดีด้วยเพราะว่าวันนี้วงการลูกทุ่งมันขาดสื่อจริงๆโดยเฉพาะวงการทีวีจะเห็นว่าน้อยมากสำหรับสื่อที่เป็นข่าวนะ
ครับ ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าแค่คอนเสิร์ตหรืออันนั้นอาจจะมีอยู่แล้วแต่การเป็นข่าวเนี่ย
อืม
มันไม่มีนะครับทุกคนก็ยินดีแล้วก็ให้การสนับสนุนเรา
ฮะ อืม
เห็นว่าวันที่เราเปิดวันที่สิบเอ็ดเนี่ยก็มากันเรียกว่าครบทั้งค่ายใหญ่ค่ายกลางค่ายเล็กและอิสระและคนเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยเรียกว่ามากันอุ่นหนาฝาคั่งเลย
ครับ อืมนะครับนี่เป็นภาพประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งที่บอกเลยนะครับว่าไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆที่มีการรวมตัวของนักร้องมากมายหลากหลายขนาดนี้
ครับ
นะครับนี่คือชั้นดาดฟ้านะครับของตึก Spring News ที่นี่นะฮะที่เราได้เปิดกันไปเรียบร้อยนะครับถามคุณสุภวรรณหรือว่าน้องน้อยนิด
ครับ
ค่ะ
นึงนะคะเป็นยังไงบ้างกับการเป็นพิธีกรในรายการข่าวครั้งแรก
โอ้ตอนแรกต้องบอกว่าตื่นเต้น
อืม
ตื่นเต้นนะคะแต่ว่าพอทำไปแล้วสนุกค่ะแล้วก็รู้สึกว่า คนในวงการลูกทุ่งเนี่ยต้องขอบคุณด้วยให้การตอบรับให้ความร่วมมือกับรายการของเราเนี่ยเป็นอย่างดีมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคนเบื้องหน้าเองนะคะที่เป็นศิลปินอะไรหรือว่าคนเบื้องหลังในเรื่องของการประสานงานอันนี้ก็ต้องขอบคุณผ่านสื่อไปด้วย
อืม นะ
ค่ะ
นะแรกๆเราทำเนี่ยตอนจำได้ว่าเราทำเป็นแบบบันทึกเทปเพราะว่า
ค่ะ
เราก็ไม่แน่ใจว่าพอทำสดทุกวันเนี่ย
อ่า
ข้อมูลจะพอไหม
ใช
หรือ่ว่าเรื่องของการทำรายการเราก็ play safe ไปก่อน
ครับ
ด้วยการทำเทปนะครับ
เรื่องการประสานงานอะไรอย่างนี้อืม
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคิวของศิลปินศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็เป็นมือใหม่สำหรับวงการทีวีด้วย
ค่ะ ใช่
ใช่ใช่
นะฮะโดยเฉพาะทีวีดิจิตอลแบบนี้
ครับผม
นะฮะ ตอนนี้เราทำเทปกันจำได้ว่าโอ้โหวันหนึ่งเนี่ยเราอัดกันแบบว่า เยอะมาก
ยันค่ำเลย
ตั้งแต่ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงนู่นนะครับสี่สามทุ่ม
จำได้ว่าทั้งทั้งคู่ก็เป็นนักจัดรายการวิทยุด้วย
เออ
ฮะ
ค่ะ
ทุกครั้งเนี่ยเวลาที่มีการบันทึกเทปของข่าวลูกทุ่งในช่วงเริ่มต้นในยุคแรกเนี่ย
ครับ
ผมเองก็ก็ก็ลุ้นตลอดนะเพราะจะรู้สึกว่าพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยบางทีกลับไปจัดรายการวิทยุเสียงแหบเสียงแห้งกันไปตามๆกัน
ฮะ ครับ โอ้โห
อย่างพี่ท็อปนี่บางทีแบบว่า admit เลยทีเดียว
admit กันเลยมีบางช่วงที่แบบว่าเสียงหมดไปเลยทีเดียว
เสียงหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะนั่นก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาประมูลหนึ่งปีแล้วนะครับพอหนึ่งปีผ่านพ้นไปแน่นอนว่าพอเราทำเทปในสักระยะหนึ่งปั๊บก็ปรับมาเป็นรายการสด
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
เป็นเพราะอะไรครับพี่ช้าง
คือในในช่วงนั้นเนี่ยหลังจากที่เราเราทำมาเราประเมินสถานการณ์แล้วว่าวันนี้เนี่ย สิ่งที่ข่าวลูกทุ่งเกิดบน Spring News เนี่ยซึ่งออกอากาศไปทั่วประเทศ
ครับ
ค่ะ
นะครับมีแฟนรายการอยู่ทั่วทั่วประเทศเลยที่ชอบ อยากติดตามนักร้องหรือแวดวงลูกทุ่งที่เขาชื่นชอบเนี่ย ก็ปรากฏว่ากระแสตอบรับดีมาก
อืม
นะครับแล้วก็ประกอบกับในส่วนของ ทาง Spring News ก็ โดดเข้าสู่กระบวนสู่เขาเรียกสถานีทีวีดิจิทัล
ครับ
ซึ่งก็ทำให้การเผยแพร่ออกไปเนี่ยกว้างขวางมากขึ้นอีก
อืม
นะครับจากฐานเก่าที่มีอยู่แล้วเรียกว่าวันนี้ก็ไปที่ไหนก็มีแต่คนพูดถึง
ครับ
นะครับเราเองในฐานะที่เป็นเป็นรายการหนึ่งรายการที่เป็นข่าวลูกทุ่งตรงนี้ก็ต้องมีการพัฒนาการเราคิดว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่คือหนึ่ง
ครับ
ความพร้อมทางเรื่องของการออกอากาศไปทั่วประเทศเนี่ยไม่ไม่เรียกว่า คนทั่วทั่วประเทศรู้จักนะครับเห็นเรามาเยอะ
อ่า ครับ
ในแง่ตัวรายการเราก็คงต้องปรับว่าในวงการเองก็ให้ความเชื่อมั่น
อืม
กับรายการข่าวลูกทุ่งณวันนี้
ครับ
นะครับจะเห็นว่าหลายๆประเด็นเนี่ยเกิดขึ้นที่นี่เป็นที่แรก
ครับ ฮะ
นะครับก็แสดงว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมาถูกทาง
อืม
นะครับเราก็คงต้องปรับอะไรบางอย่างให้มันกระชับฉับไวด้วย
ครับ
เหนื่อยหน่อยไม่เป็นไรแต่ทำมันทุกวันก็คือเป็นรายการสดเพื่อให้
ฮะ สดได้เลย
ค่ะ
ความว่องไวหรือข่าวความมันจะ กระชับขึ้นและเร็วขึ้น
ครับนะฮะอัปเดตตลอดเลยนะครับ
นะครับ
ค่ะ
ต้องถามพิธีกรครับ
ค่ะ
จากเทปมาเป็นสดเป็นยังไงบ้าง
โอ้ตอนแรกๆเราก็ลุ้นเหมือนกันนะ
อ่า
ว่าเราจะมีแบบว่าเอ่อเขาเรียกอะไรอะชิ้นงานอะไรอย่างนี้หรือเปล่าด้วยแล้วก็เอ่อเรื่องของคิวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเทปเนี่ยมันสามารถ
ผิดคิวอะไรเงี้ยเหรอเออ
take ได้ cut ได้แต่ถ้าสดเนี่ยมันต้อง
อ่าอ่า
run ทุกอย่างคือ run run ไป ตามเวลาเลย แล้วก็เรื่องของข้อมูลตอนแรกก็ลุ้นๆว่าเอ๊ะเราจะมีข้อมูลทุกวันไหม
อืม เออ
เพราะว่าถ้าพูดถึงรายการลูกทุ่งที่ออกอากาศแบบว่าบนหน้าจอดิจิตอลแล้วก็ทำทุกวันแบบนี้เนี่ย
อืม
ก็ไม่มีนะ
และที่สำคัญคือแบบว่า
เออ คือจะหาแบบว่า
เนื้อหาก็แบบแน่น่
ใช
แบบว่าวันหนึ่งมีประมาณแบบว่าแปดข่าวสิบข่าวต่อวัน
ใช่จริงๆอยากจะบอกว่าวงการลูกทุ่งเนี่ยมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายที่
ครับ
อืม
พร้อมจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชม
ครับ
นะคะเพียงแต่ว่า เขาอาจจะไม่รู้นะคะเราก็เราก็พี่ช้างก็เลยคิดว่าเนี่ยตรงเนี้ยเป็นเราควรจะเป็นกระบอกเสียงด้วยที่จะส่งเรื่องราวของคนลูกทุ่งเนี่ยไปให้คนที่ชื่นชอบวงการเพลงลูกทุ่งหรือว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ย
อืม อืม
ได้รับรู้ว่าคนลูกทุ่งทำอะไรอยู่ทุกวันนี้เออ
อ่า นะครับ
นะคะ
หนึ่งปีที่ผ่านมาพี่ช้างคงได้มีโอกาสได้ไปเจอกับนักร้องผู้บริหารค่ายระดับสูงเนี่ยนะครับเขาพูดถึงข่าวลูกทุ่งในมุมที่เขาเป็นคนดูในมุมที่เขาเป็นค่ายเพลงยังไงบ้างครับ
ครับ สิ่งที่ ได้พูดคุยแล้วก็หลาย ๆ ครั้งที่ได้ยินกับหูเลยเนี่ยบางทีก็จะค่อนข้างจะชื่นชม
ครับ
นะครับว่ากับการที่เราทำรายการข่าวที่เป็นรายการสดทุกวันเนี่ยแน่นอนมันก็รู้อยู่แล้วรายการข่าวเนี่ยก็ค่อนข้างจะต้องไว
ค่ะ
เหนื่อยการทำงานเป็นเป็นทุก ๆ วันเนี่ยนะครับเขาก็เห็นความพยายามของพวกเรา
ครับ
แล้วก็สิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็อย่างที่ผมบอกว่าข่าวจริงเนี่ยต้องเกิดที่นี่
อืม
นะครับสปริงนิวก็ข่าวจริงสปริงนิว
ครับ
เป็นสโลแกนที่เรารับทราบมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรื่องจริงเนี่ยในวงการลูกทุ่งจะเกิดที่นี่
อืม
เราไม่มีเป็นข่าวไม่ใช่อยู่ไปเต้าข่าวซีซัวไม่มี
อืม
ค่ะ
นะครับเราจะเป็นแบบนั้นเพราะคนก็จะชื่นชม
ครับ
นะครับแล้วก็ได้รับความจากนักร้องหลายๆคนก็เหมือนกันก็มารู้สึกว่ามาที่นี่แล้วสบายใจ
อืม
นะครับ
ขอบคุณ
นะครับ
นะเป็นอบอุ่นเป็นเหมือนบ้านของเขาที่เราอยากให้เป็นจริงๆ
เป็นเหมือนบ้านจริงๆ ครับนะฮะบางทีบางคนก็ไปเจอข่าวตรงนั้นตรงนี้มาที่นี่ก็เหมือนเปรียบเสมือนเวทีสำหรับการที่จะชี้แจงความเป็นจริง
นะครับ
ใช่
ถูก
เพราะว่าที่นี่คือข่าวจริง
ค่ะ
ถูกครับ
ๆนะฮะนะฮะอย่างประเด็นของคุณสุนารีก็บอกว่าการเปิดตัวแฟนเนี่ยไม่
ครับ
วอลเตอร์เออ
ได้เกิดวอลเตอร์เนี่ยก็เกิดขึ้นจากทางรายการข่าวลูกทุ่งเนี่ยเป็น
ที่แรกเลย
จุดประกายเออที่แรกเลย
ที่แรกเลย เพราะตอนนั้นที่ไปทัวร์ที่ต่างประเทศเนี่ยสุนารีไม่ไม่ได้เปิดเผยว่าไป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 หาแบบเออไป
ไปเรื่องอะไร
ไปอ่า
เรื่องอะไรเอ อนะฮะแล้วก็ท้ายที่สุดมามาโปะแตกในรายการของเราก็อ่ายอมรับหลังจากนั้น
ค่ะ
สื่ออื่นๆก็ประโคมกันต่อเลยว่าเขาคือใครวอลเตอร์เนี่ยเจอกันได้ยังไงนู่นนี่นั่นก็มาจากรายการข่าวลูกทุ่งนี่เป็นที่แรกด้วยเหมือนกัน
สื่อ พี่สุบอกว่ารับสายแบบว่าสนั่นเลย
เราอย่าออกอากาศไปแป๊บเดียว
หลังจากออกอากาศข่าวลูกทุ่ง
เอาอากาศไปนะฮะ <laughs> นะนะคุณสุภวรรณ
<laughs> ฮะ
นะครับหนึ่งปีนะครับที่จริงเราที่จริงเรามีภาพเก่าๆนะ
ฮะทำไมคุณแฉเหรอคะ
ตั้งแต่ หนึ่งหนึ่งปีจนถึงวันนี้
ฮะ
มีแฟนๆฝากถามมาว่าคุณสุภวรรณหายไปไหนอะไรยังไงเ
ว่า อ๋
อ่า
ออก็เลยบอกว่าโอเคเตรียมตัวสำหรับการคลอดแล้วบางคนบอกว่าคลอดหรือยังนี่ขนาดน้องๆที่ที่สปริงนิวเนี่ยฮะ
อ ใช่ มาเจอปุ๊บบอกอ้าวผมนึกว่าพี่คลอดไปแล้ว
อ๋อ ตกลงยังไงคลอดหรือยังไม่คลอดอะไรยังไง
เอ๊ะหรือว่าพี่คนที่สองอะไรเงี้ยเออบอกว่ายังค่ะก็คือตอนนี้คือคุณหมอบอกว่าอยากให้หยุด
เออ หยุดทำงาน
หยุดทำงานนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานหรือว่าเราเดินเยอะๆเนี่ยบางทีนะอาจจะมีการคลอดก่อนกำหนดแล้วมันจะไม่ดีต่อเด็ก
อืม
ไม่ดีต่อเด็ก
อ๋
ไม่ดีต่อเด็กอะไรอย่าง
อืม
อ
เงี้ยก็เลยขออนุญาตเจ้านายขออนุญาตพี่อะไรอย่างเงี้ยขออนุญาตเป็นแฟนรายการว่าขอหยุดพัก
อืม
นะ
อืม
อ่า
แต่ว่ารับรองว่าพอคลอดปุ๊บนะคะเดี๋ยวรีบกลับมา
มาปั๊บ
รีบกลับมาปั๊บเลยค่ะมาประจำการ
มาประจำการเลยคือตอนนี้ก็คือบอกว่าห้ามหาคนอื่นมานั่งแทน
อ่าค่ะ
ห้าม
ตรงนี้นะ
ฮะ
เออ
คือบอกว่าเอาเก้าอี้นี้ใส่ล็อกเกอร์ไว้เลยอะ
เออ
ไม่ให้นั่ง
ได้ข่าวเขามีคนรอเสียบอยู่ตรงนี้นะ <laughs> ปีปีต่อไปนะครับนับจากวันนี้ไปแล้วนะครับเราครบหนึ่งขวบ
ครับ
ก้าวที่สองของข่าวลูกทุ่งพี่ช้างวางทิศทางหรือว่าสิ่งที่เป็นนโยบายของทางสถานีที่จะมอบหมายให้เพราะต่อต่อไปเนี่ยรายการต่างๆของทางสปริงนิวก็จะมีการปรับ
พัฒนาอู้เยอะเลยตอนนี้ครับ
เยอะแยะพัฒนากันเยอะแยะเลยใช่ ข่าวลูกทุ่งเราจะปรับไปทางยังไงครับ
ผมว่าในส่วนของตัวข่าวลูกทุ่งเองเนี่ยหลังจากที่เราครบหนึ่งปีวันนี้คือวันที่ครบเลยเรา
ครับ
on air ครั้งแรกคือวันนี้วันที่หนึ่งตุลาเนี่ยเราก็ได้มีการพูดคุยกัน
เออ อืม
นอกจากนโยบายของทางสถานีแล้วเนี่ยเรายังดีใจที่สถานีมองว่าวันนี้รายการข่าวลูกทุ่งเนี่ยเป็นมันเป็นจุดที่ดีเพราะว่าไม่มีใครทำแล้วมันทำดูเหมือนง่ายแต่บางทีมันก็ไม่ง่าย
อืม
มันเป็นเรื่องของคนในวงการที่ที่ต้องมี เขาเรียกความรู้จักมักคุ้นกันพอสมควรและความไว้เนื้อเชื่อใจกับรายการ
ครับ อืม อ่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของคอนเทนต์เราก็คงจะพัฒนาให้มันเขาเรียกว่ากระชับฉับไวแล้วก็เร็วขึ้นนะครับในส่วนของเรื่องของ production เราก็ต้องปรับปรุง
อืม
ให้ทันสมัยให้เหมาะกับยุคดิจิตอลมากขึ้น
นี่
นะครับแล้วนอกนั้นก็ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องของตัวคอนเทนต์เนื้อหาในรายการนั่นแหละที่ทางทีมงานจะต้องทำงานหนักขึ้น
อืม
นะครับเพื่อให้เป็นที่ความไว้วางใจของวงการลูกทุ่ง
ครับ
นะครับตลอดไป
อืม
นะครับแล้วก็คงจะมีอาจจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวคงต้องประชุมกันแล้วเราเราคงต้องมา
เดี๋ยวต้องมีอีก
อ่า
อ่า
ฝากทางทางพิธีกรผู้ดำเนินการก็คงจะมีอะไรกับทางทางรายการให้สนุกสนานมากขึ้น
ครับ อืม นะฮะเพราะว่าหลายคนบอกว่าเออถ้าเกิดว่าดูรายการข่าวลูกทุ่งแล้วแบบโอเคแบบชอบแต่อยากจะร่วมสนุกด้วยไหนๆก็เป็นรายการสดแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีมาอัปเดตกัน
อืม
เดี๋ยวมีมาร่วมสนุก
ที่นี่แน่
นะฮะอ้าวแล้วครับนะก็วันนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสดีๆนะครับที่เรามาเรียกว่าเรียกว่ามาฉลองวันเกิดนะครับในรายการของเราด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญของเราหนึ่งท่านและก็อีกคนหนึ่งต้องบอกว่าขอบคุณเป็นพิเศษมากๆที่วันนี้อุ้มน้องนะครับมาร่วมรายการกับเราด้วยนะครับขอขอบคุณพี่ช้างเดชาธรสุวินิจิตและก็น้องน้อยสุภวรรณคำบุตรขอบคุณมากๆคร
อ่า
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะพี่
ับ
ครับ สวัสดีครับ
ท็อป
หมดเวลาแล้วนะครับหนึ่งปีของข่าวลูกทุ่งวันนี้นะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามและก็เป็นแฟนรายการของเราอย่างเหนียวแน่นนะครับเราเจอกันทุกวันครับจันทร์ถึงศุกร์ สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาทางทีวีดิจิตอล Spring News ที่นี่วันนี้เราทุกคนและทีมงานทั้งหมดลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ